สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มจ้า โอ้ยพี่น้องรับโบนัสกันเยอะไหม ส่วนคุณตาสารมีใหญ่เขาไม่มีโบนัสค่ะ ก็ มีงานทำก็ดีแล้วเนาะ มีงานทำมีโอทีทำก็ดีแล้วค่ะ ไม่มีโบนัสก็ไม่เป็นไรเนาะก็ปีใหม่ก็จะไกลๆหน่อย <laughs> ไม่มีงบกับเขา <laughs> ก็ใครที่เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเด้อพี่น้องเด้อขับรถก็ระมัดระวัง กินก็อย่ากินหลาย กินพอเป็นกระสายเอาเด้อกลับไปบ้านไปฉลองปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขความสุข หลังปีใหม่มาก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับครอบครัวยายก็ปีใหม่ก็ไม่ไปไหนหรอกค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงนก ดูแลนก ไม่อยากไปไหนค่ะ ช่วงเทศกาลแย่งกันกินแย่งกันใช้เบื่อรถติดค่ะ <laughs> ให้เขาเดินทางกลับมากันก่อนค่ะ ยายค่อยเดินทาง ไปต่อจวไปเยี่ยมคุณย่าเนาะ ไม่ใช่อะไรดอกท่านผู้ชมจะไปเอาข้าวสารมากิน ทำนาไว้เยอะอยู่ค่ะ ปีนี้ได้ข้าวเยอะมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องนกแก้มเหลืองค่ะ ประเด็นแรกก่อนนะคะ เราจะมาพูดมาคุย มาเว้าเป็นหมู่ยายในเด้อยายมันมีหมู่เว้า ก็จะมาพูดเรื่องแก้มเหลืองค่ะ นกแก้มเหลืองก็มีผู้คนสอบถามมาหลายคนอยู่นะคะว่า บอกสูตรหน่อย บอกวิธีทำหน่อยทำยังไง แก้มเหลืองอยากได้แก้มเหลืองอยากทำพูดง่ายๆคืออยากทำแก้มเหลืองออกสู่ตลาดประมาณนี้แหละค่ะ สูตรวิธีทำก็ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะ เอาง่ายๆกันนะคะท่านผู้ชม <laughs> อย่างร้านอาหารน่ะเขาเปิดร้านอาหารน่ะเขาทำกับข้าวเขาทำอาหารอร่อย อยู่ๆคุณก็จะไปขอสูตรเขาเลยโดยไม่ลงทุนอะไรเลย มันน่าเกลียดนะคะท่านผู้ชมเนาะ มันน่าเกลียด เผื่อเขาจะทำมาได้อยู่ๆก็จะมาขอวิธีทำโอ้โห มันง่ายไปหน่อยละมั้งเนาะ การทำแก้มเหลืองนะคะ เขาบอกว่า มันไม่ได้ง่ายๆนะคะ อันดับแรกคุณต้องมีของก่อน มีหรือยัง ก็หลายคนนะคะที่เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามในเรื่องนี้ค่ะ สำหรับการทำนกแก้มเหลืองนะคะ การเลี้ยงลูกนกแก้มเหลืองเนี่ยมันยากค่ะ ยากไหมสำหรับยายยายก็ว่ายากนะก็ผ่านมาหลายๆหลายๆตัวแล้วแหละ แต่ที่ว่ายากในที่นี้คือหนึ่งคือคุณต้องมีเวลาดูแลเขานะคะ ต้องมีเวลา support เขาค่ะ เพราะว่าแก้มเหลืองเขาออกลูกมาแล้วเขาไม่เลี้ยงนิสัยอันดับแรกของเขาคือเขาไม่ค่อยเลี้ยงลูกค่ะ โดยพื้นฐานนะสำหรับแก้มเหลืองอ่ะ เขาเลี้ยงลูกยาก เขาเลี้ยงลูกไม่ประสีประสานะ <laughs> เอาพูดง่ายๆนะนี่คอกนี้มีแม่ทองตัวเดียวเท่านั้นแหละค่ะที่เลี้ยงนอกนั้นก็คือ กูออกมาแล้วก็นั่นแหละ แม่นมเป็นคนดูแลค่ะแกะออกจากไข่มาก็นั่นแหละแม่นมดูแลก็คือว่าต้องมีเวลาดูแลเขา การอนุบาลลูกนกตั้งแต่แรกเกิดนะคะยายก็ได้อัพคลิปลงแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในการเลี้ยงลูกนกป้อนนะคะสามารถไปติดตามชมได้นะคะคลิปยายทำคลิปไว้ให้ค่ะบอกรายละเอียดบอกวิธีการเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่แกะออกจากไข่มาค่ะความรู้ดีๆเข้าไปชมกันนะคะให้กำลังใจยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับนกแก้มเหลืองนะถ้าใครคิดว่าอยากจะทำนกแก้มเหลืองออกสู่ตลาด มันก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ มันยาก ถ้าแก้มเหลืองทำง่ายป่านนี้คนเต็มไปหมดแล้วล่ะค่ะเต็มตลาดหมดแล้วล่ะค่ะ แก้มเหลืองมันทำยากค่ะ ไม่ค่อยมีคนทำหรือถ้าทำแล้วเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จเขาก็เลิกล้มกันไปนะคะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มเราเน้นสายแก้มเหลืองค่ะแก้มเหลืองแท้ๆรับประกัน 100% เลยค่ะ แล้วแก้มเหลืองนี่คุณต้องมั่นใจด้วยนะว่าปู่ย่าตาทวดของเขาสายของเขาน่ะ มันแก้มเหลืองแท้ๆไม่ใช่เอาไปเอามาคุณว่าคุณได้ลูกแก้มเหลือง มีนกแก้มเหลืองคุณพร้อมที่จะทำแต่ไม่รู้ว่าสายแท้ๆของเขาเป็นยังไงอาจจะเป็นพระตรงพระเทวปู่ย่าตาทวดอ่ะมันต้องรู้สายค่ะแต่นกบ้านน้องปลื้มขอยืนยันนะคะว่า เราแก้มเหลืองแท้ๆชัวร์ 100% ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะสำหรับแก้มเหลืองถ้าใครคิดอยากจะเอาไปต่อยอดก็สนใจก็นี่ค่ะนกบ้านน้องปลื้มนะคะ การออกสู่ตลาดก็ไม่ได้ว่ามีเคล็ดลับอะไรมากมายค่ะแค่คุณมีเวลา support เขาดูแลเขาอนุบาลเขาค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนก็ทำงานเนาะไม่ค่อยมีเวลา แก้มเหลืองยากไหมยาก ยากตรงที่ต้องดูแลเขาตอนแรกเกิดนี่แหละค่ะท่านผู้ชม สำหรับผู้แก้มเหลืองนะคะ ที่บ้านก็มีหลายตัว แต่ก็มีคนมาจีบ แต่เราก็ไม่ปล่อยค่ะ ยังไม่พร้อมที่อยากจะปล่อยค่ะท่านผู้ชม ไว้หลังปีใหม่ก่อนค่ะ ค่อยคิดพิจารณากันอีกทีนึงเนาะ ถ้าปล่อยออกไปก็บึ้มเต็มท้องตลาดเลยแหละค่ะ <laughs> นกราคามันไม่ได้ตกนะคะ แต่มันเป็นวิธีการขายของคนที่แบบไม่รู้ราคานก ไม่รู้รายละเอียดของนก ขายไปไม่ได้ว่ามีความผูกพันไม่ได้อะไร ราคานกตามสวนตามฟาร์มมันก็ไม่ได้ตกนะคะ ราคาก็อยู่ใน ปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาเอานกไปเลี้ยงแล้วเกิดมีลูกมีเต้ามีเหล่ามีเหลนออกมาแล้วเขาก็อันนั่นแหละค่ะ ขายไปขี้เกียจรับผิดชอบขี้เกียจเลี้ยงโดยเฉพาะพ่อค้าคนกลางนะ ถ้ารู้ปุ๊บเนี่ยหัวหมอหัวหมอหัวหมอหัวใสเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม พ่อค้าคนกลางนี่แหละไอตัวดีอยากจะดีดหำมันจังเลย <laughs> บอกแล้วก็ศูนย์ นกราคามันก็ปกติตามท้องตลาดนี่แหละค่ะ พ่อค้าคนกลางก็อย่างว่านะคะ เขาก็หากำไรเนาะ ตรงไหนถูกๆ ตรงไหนเหมาได้เขาก็เหมา แล้วก็เนี่ยแหละไปลงตลาด ไปลงสวน ไปอะไรตามสวนจตุจักร สนามหลวงสองมั่ง ตรงไหนที่ว่าถูกๆอ่ะ พ่อค้าคนกลางเสร็จโจร ซื้อต่อ ตัวละ500-600เอาไปขายก็อัพเป็นพันละค่ะ 50-50 <laughs> ราคานกมันไม่ได้ถูกหรอกค่ะ มันก็ปกตินี่แหละ แต่อีตามพงตามเพจนั่นก็คือว่าเขาไม่ค่อยจะรู้อะไร บางคนก็มาขายตัวละ100 200บางคนก็ มาถามหา มีนกพร้อมทำไหม อยากได้ราคาสัก200-300โอ้ยอีพอเอ้ย ไปซื้อนกอันหงหยกมาเลี้ยงต่อไป นกหงหยกราคาสวยๆงามๆตัวสวยๆงามๆก็เป็นพัน อยากได้ของถูก อยากได้ของถูก อยากได้ของดี โอ้ยเนาะก็กดกันเกิน กดราคาไม่ลืมหูลืมตาเลยอ่ะ แล้วก็ชอบโทรมาจิกโทรมาจีบ แชทมาถาม เหมาราคาเหมาเท่าโน้นเท่านี้ได้ไหม โอ้ยช่วยๆกันไป โอ้ย ไม่จำเป็นหรอกค่ะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มเลี้ยงไว้เยอะๆก็ดีค่ะ สวยงาม ถ้าเจอแบบประเภทว่าเอาไปขายต่อสต็อปเลยนะคะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มให้เฉพาะคนที่รักนกจริงๆ พร้อมที่จะดูแลน้องตลอดชีวิตอายุขัยของน้องค่ะ ไม่ใช่เอาไปเข้าฟาร์มแล้วโอ้โหตะบิตะบัน ผลิตลูกเขาออกมา พอโทรมมาแก่มาก็บอกว่านกพร้อมทำคุณขาคุณอย่าไปเชื่อนะคะ ว่านกพร้อมทำพร้อมทำที่เขาปล่อยออกมาน่ะ โอ้ยมีลูกต้องไม่รู้กี่ข้อกี่ข้อ และไอ้นกพร้อมทำนกพร้อมทำอ่ะ นกนิสัยเสียสันดานเสียก็มีค่ะ เขาไม่อยากเก็บไว้เขาก็ปล่อยค่ะ ไม่ใช่นกดีอะไรหรอกค่ะ ที่ว่านกพร้อมทำค่ะท่านผู้ชม ถ้าดีจริงเขาไม่ปล่อยหรอก นกพร้อมทำอ่ะ ดูดีๆนะคะ ที่เขาบอกว่านกพร้อมทำนกพร้อมทำอ่ะ ยายเตือนนะ ดูดีๆก่อน ศึกษารายละเอียดก่อนนะ เห็นว่าถูกๆนกพร้อมทำเอามาเลยพอเอามาแล้วโอ้โห หลายคนล่ะที่เจอเคสแบบนี้ค่ะ อันนี้ยายก็ขอแนะนำเลยนะคะ ถ้าจะเอานกพร้อมทำอ่ะ เราเอานกที่วัยกำลังหัดแทะ วัยกำลังกินเองได้ วัยกำลังหัดบิน เอาไปเลี้ยงต่ออีกสัก2 เดือนเราก็ได้วัยที่เจริญพันธุ์แล้วค่ะ ท่านผู้ชม เนาะ ยังได้นกสาวแล้วก็สามารถที่จะให้ลูกในระยะยาวได้อีกยาวเลยค่ะ หลายคอกเลยล่ะค่ะท่าน และนี่ก็คือข้อแนะนำดีๆเนาะจากประสบการณ์คนเลี้ยงนกค่ะ ข้อแนะนำดีๆ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ นกพร้อมทำสู้เอานกวัยกำลังออเตาะแอะแตะไปเลี้ยงต่ออีกไม่กี่เดือนก็ได้แล้วล่ะค่ะ เนาะ คลิปนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าเตือนกันเนาะ สำหรับคลิปหน้ายายจะมาพูดให้ฟังค่ะ กลโกงของคุณมิจฉาชีพ เยอะค่ะ ตามไม่ทันค่ะ ก็ฝากเตือนด้วยนะคะ อย่าหลงประเด็น อย่าหลงเชื่อ อย่าหลงโอนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มเนาะ ก็ มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง ปีใหม่นี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางกลับบ้าน กลับไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องเนาะ ไปฉลองปีใหม่กันที่บ้าน ก็ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้ม ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเหลืออีก20คนเองสิฮอดพันนี่นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณจ้า ขอบใจจ้า สบายดีพี่น้องฝั่งลาว